นึกเรื่องควายยัง โอ้ยดาวกระจายเต็มหลัง
คนโปรดระวังโดนลูก ระวังโดนน้ำพ่นพิษออกมาเห็นไหมนะดูนะ
โอ้โหไม่ต้องเลยนะ
เล้งโอ้ยลูกเอ้ย โอ้ แล้วน้องเปียกหมดแล้ว คุณปิติ น้องไม่กินด้วยเลยเล้ง
ไอ้ลิงลายจุด
เล้งมึงสาดนมใส่น้อง แล้วน้องกินไงอะเล้ง ดูพื้นดิ เล้งมึง เอาหน้ามึงเอาไปทาสีบ้านวะ คุณปิติระวังนะลูกระวังมันกระเด็นใส่หน้านะคุณปิติ <laughs> ดูหน้าคุณปิติสิ
ไอ้ลิงลายจุด
คุณปิติให้มามีดูหน้าสิลูก
ดูลายจุด ลายจุดทุกตัว
อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ไปเช็ดตัวก่อน ไปลูกไปไปไป แล้วดูคนโปรดสิ เอายังไม่พอ เล้งเอ้ย เอาดู <laughs> น้อง